สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคค่ะนะคะ เป็นในเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ให้ผลในช่วงเดือนมิถุนายน ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยว่า คุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่า และการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำนายให้กับชาวกันย์เป็นจำนวนมากๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมดนะคะ แต่ให้คุณเก็บเกี่ยวเอาสิ่งดีๆ ใช้วิจารณญาณนะคะนำข้อควรปรับปรุงสิ่งที่คุณจะได้ประโยชน์จากการทำนายของส้มนำไปใช้ให้เหมาะกับตัวคุณเองจะดีที่สุด ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำกว่านี้นะคะ ในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูกับส้มก็สามารถที่จะสอบถามแอดไลน์เข้ามา หรืออยากจะเรียนดูดวงออนไลน์ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทางไลน์ทั้งสอง Facebook ไอ จี Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ การงานก่อนนะ การงานได้ไพ่สามไม้เท้าหัวกลับค่ะ คุณมีความกังวลมากเลยนะ ไม่กล้าที่จะคาดหวังนะคะ มันส้มว่ามัน สิ่งที่มันไม่ดีนะ ก็คือมันเป็นความกังวลที่กังวลมากเกินไปนะคะ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวัง มีความแบบในใจมันไม่มั่นคง มีความในใจมันไม่มั่นคง แต่ว่าคุณจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ เอ่อ จากความกังวลเนี้ยคุณสามารถพลิกอะทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะ ด้วยการที่คุณจะพยายามทำทุกอย่างอะ พยายามสตรองนะคะ มีไพ่เอ่อสเตรนขึ้นนะคะ คุณพยายามที่จะทำงานให้เก่งขึ้นมากเลยนะ พยายามพัฒนาตัวเองนะคะ ทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจการทำงานนู่นนั่นนี่นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเอ่ออาจจะมีหัวหน้าที่ค่อนข้างเก่งมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะฟิกเรื่องงานกับคุณมาก แต่ถ้าคุณทำงานให้กับเขากับให้กับเขาได้ดีนะ หรือว่าตั้งใจทำงานนะคะ สิ่งที่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้คือคุณจะเก่งเหมือนเขา อืมนะคะ คุณอย่าไปกลัวคนเก่งนะนะคะ เพราะว่าคุณคุณจะได้ประสบการณ์ดีๆจากเขามากนะคะ อันนี้คือควีนถือดาบเห็นไหมคะอืมนี่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวคนเดียวนะคะ หลายๆคนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีคนที่ช่วยทำงานในเรื่องของธุรกิจนะคะ หรืออาจจะมีหัวหน้าผู้หญิงที่ช่วยในเรื่องของการแบบให้ความรู้ในเรื่องการทำงานของคุณได้มากเลยนะคะ เขาเอ็นดูคุณแต่เขาก็ดุคุณเหมือนกัน เพราะว่าเขาอยากให้คุณเก่งเหมือนเขานะคะ สำหรับคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้เองเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณอย่างที่บอกแหละ คุณพลิกฟื้นน่ะนะคะ ความรู้สึกที่กังวลในใจ ความไม่มั่นคงนู่นนั่นนี่คุณพลิกมานะคะ เป็นในเรื่องของการที่โอเค รู้สึกไม่มั่นคงใช่ไหม ฉันจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นก็แล้วกันในทุกๆวันนะคะ กลายเป็นว่าเออมันมันทำให้กิจการหรือว่าในการทำงานมันดีขึ้นเลยนะ เออ มันเกิดขึ้นมาจากการที่กลัวความไม่มั่นคงนั่นแหละนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังขึ้นไพ่ หกไม้เท้า คุณจะประสบความสำเร็จมากเลยนะ ประมาณในช่วงกลางเดือนถึงครึ่งเดือนหลังเนี่ย โอ้โห ไปที่ไหนก็ได้รับเสียงชื่นชม ได้รับการ เอ่อ ยอมรับนะคะ ดีมากๆเลย งานก็จะสบายขึ้นนะคะ งานที่คุณถูกโฉลกคืองานข้าราชการนะคะ งานข้าราชการ งานสบายๆ การเดินทาง งานเซลล์ งานที่ต้องใช้การเดินทางนะคะ แล้วคุณไม่ต้องรีบร้อนอะไรด้วยนะ เออ มันเหมือนกับว่าคุณได้สร้างอะไรมามากแล้วนะ สำหรับคนที่แบบ เออ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ คือคุณค่อนข้างที่จะสร้างอะไรมามากแล้ว แล้วณตอนนี้คือผลอันหอมหวานนั้นอะมันมาถึงคุณแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับขั้นอะไรก็ว่ากันไป ธุรกิจการงานได้รับการยอมรับดีมากนะคะ งานเด่นอีกอย่างหนึ่ง นะคะ คืองานที่เกี่ยวกับการจัดการวางแผนต่างๆนะคะ เป็นฝ่ายวางแผนนู่นนั่นนี่ เออ วางแผน เอ่อ วางแผนในเรื่องของเอกสาร วางแผนในเรื่องของการจัดการบริหารทรัพยากรบุคคลก็ได้ ทรัพยากรมนุษย์ก็ได้นะคะ Strength นะคะ เป็น เอ่อ งานที่เกี่ยวกับ การเปิดคาเฟ่สัตว์เลี้ยง หรือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ก็เหมาะนะ เป็นงานเด่นของคุณนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงปลายเดือนเลยคืออะไรรู้ป่ะ <laughs> คุณจะมีคนมาคอยขัดแข้งขัดขา ขึ้นซ้อนกันเลยนะคะ เจ็ดดาบหัวกลับนะคะ แล้วก็ ห้าดาบหัวกลับนะคะ เจ็ดดาบหัวกลับคือห้าดาบหัวกลับ มันจะทำให้การที่ เอาต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบรู้สึกสบายใจอะ มีแกว่งๆบ้าง เพราะว่าคุณได้รับการยอมรับใช่ไหม มีผู้คนชอบพอคุณเยอะมากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะ แล้วปกติเลยค่ะ จะมีคนอิจฉา จะมีคนอิจฉานะคะ คอยขัดแข้งขัดขานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะทำอะไรก็ไม่กล้าทำ อืม เขาจะมาขัดความมั่นใจของคุณ ทั้งๆที่คุณได้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เขาไม่กล้าทำคุณต่อหน้า นะคะ คนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณ เขาไม่กล้าทำคุณต่อหน้านะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกลัว แต่ว่าต้องระวังเขาทำลับหลัง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฉากหน้าก็คือทำ ทำการงานให้เป็นมืออาชีพไปก็พอแล้วนะคะ เนี่ย เหมือนเขาจะไม่ไม่ให้คุณเกิดความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเขากลัวคุณจะชนะเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเจอนะคะ คนดีคนได้รับการยอมรับนะ คนที่ มีอะไรที่เด่นกว่าเขา เขาก็จะต้องอิจฉาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ระวังอย่าให้เขามาทำให้ใจคุณแกว่ง นะคะ การที่คุณยังจะต้อง ทำทุกอย่างให้มันสม่ำเสมอและให้มันดีขึ้นเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะ เมื่อได้รับการยอมรับชื่นชมคุณจะต้องทำต่อไป ต้องทำต่อไปด้วยใจที่นิ่งและสงบ อืม นะคะ มีสติตลอด โอเค เรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินเนี่ย เอ่อ ช่วงต้นเดือน รู้สึกว่าจะเก็บเงินได้น้อยนะ อาจจะมีผลมาจากช่วงเดือน ช่วงเดือนพฤษภาเนาะนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเดือนนี้เงินเก็บน้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย พอช่วงต้นเดือนก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากใช้เงินนะคะ เพราะว่ากังวลมากๆนะคะ ก็เลยพยายามที่จะเก็บเงินนะ คุณพยายามเก็บเงิน พยายามเก็บเงิน วางแผนการใช้เงิน บางคนอาจจะมีเสียเงินกับเรื่องสัตว์เลี้ยงเยอะมากนะคะ <laughs> ชาวกัน ชาวกันเนาะ เสียเงินกับน้องๆ บางทีอาจจะเป็นการบริจาคให้น้องๆนะคะ เอ่อ หมาแมวนะคะ หรือว่าเป็นการเลี้ยงของตัวเองเลยก็ได้นะคะ จะเสียเงินกับเรื่องพวกนี้ แต่คุณพยายามที่จะระงับราย รายจ่ายอยู่ ในช่วงกลางเดือนนะคะ เอ่อ เสียเงินไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังสบายๆอยู่นะ ระวังปลายเดือนมีคนมาขอยืมเงินนะคะ แล้วตั้งใจที่จะโกงเงินคุณเลยนะคะ ระวังคนที่เข้ามา เอ่อ แฮ็กข้อมูลหรือทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะเป็นการขโมยเงินคุณนะคะ อืม หรือว่าโกงเงินคุณก็ได้ ทำให้คุณเชื่อถือเชื่อใจ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาต้องการผลประโยชน์หรือต้องการเงินคุณแล้วก็ อืม โกงอะ พูดง่ายๆนะคะ ต้องระวังเรื่องเอกสารการเงินต่างๆในช่วงปลายเดือนเลยนะคะ เอ่อ มัน มันเป็นเหมือนกับว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะเนาะ บางทีเขาไม่ได้ต้องการเงินคุณหรอก แต่เขาต้องการที่ ที่จะมาพูดดีกับคุณเพื่อหลอกเอาเงินจากคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเวลาที่เขาไม่คืนเงินคุณ เขาอาจจะไม่ได้ลำบากอะไรเลย แต่เขาคิดที่จะไม่คืนเงินคุณ เพราะว่าอยากให้คุณร้อนอกร้อนใจ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ยังดี หรือการ หรืออย่างที่ส้มบอกว่าในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีคนพูดแขวะคุณเพื่อให้คุณรู้สึกแบบ drop ลงบ้างก็ยังดี ไม่ให้คุณรู้สึกพาวในตัวเองมากเกินไป เพราะเขารับไม่ได้ เขาไม่อยากเห็นตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องนิ่งให้ได้เนาะ อ่ะ มาดูกันโชคลาภจ้ะ โชคลาภเดือนนี้ชาวกันมีเยอะไหมนะคะ มาจากทางไหนบ้าง เดือนมิถุนายนนะ โชคลาภชาวกันเดือนมิถุนายนนะคะ โชคลาภมาจากความฝันค่ะคุณนะคะ โชคลาภมาจากความฝันนะ อันนี้เลยเจ็ดถ้วยนะคะ และอาจจะมาจากชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของผู้ชายนะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่จะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเก่งนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวเก่ง เป็นคนที่ขี้เหนียว รู้จักใช้เงินนะคะ ลักษณะพอดีตัว ไม่ ไม่ผอมเกิน ไม่อ้วนเกิน ลักษณะแน่นๆ พอดีพอดีตัวนะคะ โชคลาภจะมาจากเขา อ่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคชาวกันนะจ๊ะ หนึ่งเดือนส้มให้หนเดียวนะ มาดูของเดือนมิถุนายนค่ะ มีเลขอะไรบ้าง จริงๆไพ่บอกว่าก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะ ชาวกันน่ะ <laughs> นะคะ เอาพอประมาณเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ และเลขหนึ่งนะคะ เลขสามค่ะ เลขสี่ค่ะ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ สาม สี่ หนึ่งค่ะ โอเค ใช้กับเรื่องอะไรก็ได้ <laughs> นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้กับการเสี่ยงโชคกันเนาะ เออ นะคะ โอเค มา มาดูวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ให้กับชาวกันโดยรวมนะ ในเรื่องของงานเงินต่างๆนะคะ โอ้ส้มลืมเรื่องสุขภาพ อ่ะ มาดูเรื่องสุขภาพก่อนนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพชาวกันย์ มีอะไรต้องระวังในช่วงมิถุนายนบ้างนะคะ ว้าว เรื่องสุขภาพต้องระวัง ส้มว่าคุณต้องระวังแล้วนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาสุขภาพคุณต้องระวังเลย อาจจะมีอาการที่จะต้องป่วยได้เลยนะ แปดถ้วยนะคะ เบาหวานนะคะ การผ่าตัดบางคนมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดเลย ผ่าตัดใหญ่นะคะ สิบดาบ เพราะฉะนั้นส้มว่าชาวกันบางคนอาจจะมีพื้นดวงที่แตกต่างกัน ถ้าคุณรู้สึกลึกๆได้ว่า เฮ้ย มันมีลางสังหรณ์ว่าอย่าเพิ่งเดินทางไกลหรืออย่าทำอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงก็ไม่ควรนะคะ วิธีการนะคะที่จะเสริมดวงในเรื่องนี้นะคะ ทำให้มันเบาบางลงนะหรือบรรเทาได้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญบริจาคเงินลงศพนะคะ แล้วก็หรือหรือบริจาคเงินกับโรงพยาบาลก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้เอาตามกำลังศรัทธาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บางทีอาจจะไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่า ไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองไหม อาหารการกินสะอาดหรือเปล่า ต้องระวังนะคะ ต้องระวังโรคที่อาจจะร้ายแรงหรือว่าโรคที่มันเกี่ยวกับลำตัวก็ได้นะ อาจจะอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะ อาหารเป็นพิษนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดตามลำตัวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นแค่ไมเกรน หรือว่าเป็นไข้แล้วก็ต้องนอนพัก สามสี่ วันแบบนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นอาการสิบดาบคือแบบมันจะทำให้เราต้องนอนนิ่งๆนะคะ คือมันอาจจะเป็นการที่เราทำงานนู่นนั่นนี่มาอย่างเยอะไม่ได้พักผ่อน ร่างกายมันก็จะสั่งให้เราต้องป่วยเพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าให้ให้ได้ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา อืม นะคะ ปัญหาสายตานะคุณ นะคะ สองไม้เท้าหัวกลับนะคะ ปัญหาสายตา บางคนอาจจะมีต้อ อาจจะมีอะไรต่างๆ ต้องดูดีๆนะ นะคะ ในการที่จะผ่าตัดนู่นนั่นนี่ก็ต้องเลือกสถานพยาบาลที่ดีๆด้วยค่ะ เพราะส้มมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณ คุณอาจจะ คุณอาจจะไม่ค่อย เอ่อ เลือกสถานพยาบาลอะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะ คุณต้องฟิกดูแลเรื่องสุขภาพคุณให้ดีด้วยนะคะ เออ การงานน่ะดี แต่ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อ่ะ มาดูการป้องกันและแก้ไขปัญหาบ้างนะคะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า สามารถที่จะแบบเตือนได้นะคะ โอเค ไพ่นางฟ้านะ Miracle Sound of Mistakes นะคะ ให้คุณ ให้คุณ คิดซะว่าไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด และหลังจากนี้ หลังจากที่ชีวิตคุณเคยแบบเนาะทุกข์มาผิดพลาดหรือทำอะไรแบบทำให้ตัวเองต้องต้องทุกข์อยู่นานเลยเนาะชาวกันหลายคนนะคะ ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ชีวิตคุณจะได้รับพรอันประเสริฐนะคะ คือชีวิตคุณจะมีสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เพราะว่าคุณรู้จักที่จะนำประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดนั้นไม่ทำซ้ำเดิมนะคะ ทำแบบใหม่ มันทำให้คุณเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดจากความผิดพลาดนั้นๆนะคะ เพราะคุณไม่กลับมันไม่กลับไปทำไปซ้ำ เพราะคุณไม่ไป เพราะคุณไม่ไปกลับไปทำซ้ำๆแบบเดิมอีกนะคะ สำหรับไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Beautiful Souls นะ ก็คือ เอ่อ ไพ่นางฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงาม แนะนำในเรื่องของความสวยความงามนะคะ เออ ความงดงามของจิตใจนะคะ ให้คุณมีจิตใจที่สวยงามนะคะ มีความเมตตากรุณา แต่ว่า ส้มแถมอุเบกขาให้อีกแล้วกัน นะคะ บางทีเนี่ยเราควรทำดีกับคนให้ถูกคนเนาะ เราสามารถที่จะพูดจาดีนะคะ หรือว่าไม่ทำร้ายใครได้ แต่เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังว่า เออ คนที่เคยทำเราแล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะไว้ใจ หรือคนที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะคะ ก็พูดดีกับเขาแหละ แต่ว่ามันก็ต้องมีการมองการกระทำของเขานะคะ เพื่อที่จะดูว่า เออ เรามีความเสี่ยงที่จะโดนเขาเล่นหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณ เอ่อ ถ้าคุณโดนแล้วนะ ให้คุณให้อภัยแล้วปล่อยเขาไปเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ ให้คุณอุเบกขาดีกว่านะคะ อันนี้ส้มเสริมในเรื่องของ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนไพ่นะ แต่อันนี้ส้มเสริมให้นะคะ แล้วให้คุณกลับมา เอ่อ ให้คุณค่าตัวเองนะคะ อย่าไปโกรธ อย่าไปเกลียดเขา อืม นะคะ คือเฉยๆไปดีกว่านะคะ คุณจะได้รู้สึกดีกับตัวเองด้วย การปล่อยวาง การ การให้อภัยอ่ะ แล้วก็เฉยไปอ่ะ มันเป็นสิ่งสวยงามที่สุดนะคะ ที่คุณควรจะทำนะคะ ไม่ ไม่ต้องกลับไปพูดดีกับเขาก็ได้ เพราะคุณอาจจะโดนอีกนะคะ เนาะ สมัยนี้มัน นะคะ สมัยนี้มันต้องแนะนำแบบนี้แหละนะคะ A surprise is on the horizon นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้นะคะ มันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะคะ มิถุนายน เพราะฉะนั้นคุณไพ่บอกว่าให้คุณกล้าที่จะคาดหวังในสิ่งที่ดีๆ จากไพ่ใบแรกสามไม้เท้าหัวกลับเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าคุณอาจจะไม่ค่อยกล้าคาดหวังเท่าไหร่ แต่แต่ว่าผลงานที่มันออกมาคุณได้รับการยอมรับแล้วมันดีมาก เพราะฉะนั้นขอให้คุณกล้าที่จะคาดหวังนะคะ ความคาดหวังเนี้ยมันจะเป็นประตูไปสู่ความสำเร็จ มันจะทำให้คุณเชื่อมั่น แรงกล้าศรัทธา แล้วมันจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นกล้าที่จะคาดหวัง เมื่อคาดหวังทำให้เต็มที่ แล้วผลออกมาเป็นแบบใด ก็ขอให้รับมันให้ได้ เท่านั้นก็พอนะคะ ผล คือควรจะปลงอ่ะ ควรจะปลงกับผลที่ได้รับ คาดหวังนะคะ คาดหวัง ด้วยการ ด้วยการแบบพอประมาณ พอประมาณกับสิ่งที่ตัวเองจะสามารถทำได้เนาะนะคะ คาดหวังพอประมาณกับ เอ่อ ศักยภาพตัวเองนะคะ แล้วทำมันให้สุด ทำมันให้เต็มที่ มีแรงศรัทธากับตัวเองว่าฉันต้องทำให้ได้นะคะ แล้วผลออกมาเป็นยังไงก็รับมัน คือเราทำเต็มที่แล้ว จะกลับไปแก้ไขอะไรมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง อืม ผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรับให้ได้ด้วยนะคะ เรา เราจะได้ไม่ต้องเสียใจ เราจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอบคุณชาวกันมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะ ขอให้ชาวกันทุกคนนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ มีการงานการเงินที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ร่ำรวยด้วยนะคะ โอเค ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ